สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่กับบ่าวสุกอีกบ่าวสุกสิพามายามมองเนาะเฮามายามมองอีกพอมองเฮานี้เฮาแซ่ไปได้สองมื้อเฮามายามเทื่อนึงเนาะตัวนี้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิหมานบ่เนาะแต่เทื่อมาก็โอเคเนาะถือว่าพอมีลุ้นอยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเทื่อนี้มันสิได้บ่มาเบิ่งนำกันเนาะมาลุ้นไปนำกัน มีคุณตุ้มหลายเนาะเทื่อเทื่อแค่นี้เนาะ ที่ไหนมองเขาจะเป็นมองห้างเนาะมองห้างเกินพอมองห้างนี่นะจะมีปลาใหญ่ทั้งเทิงเนาะนี่มองสิบ สิบสามเซนสิบสามเซนเกือบ เกือบถ้าเทียบว่าเอิญมองก็จะเป็นมองเจ็ดมองง่ายอยู่เนาะตัวนี้มันมาติดนี่แล้วก็แรกนี่มาติดนี่มีปลาเนาะแต่บ่ว่าตัวนี้มีปลาวะก็สิมาลุ้นเบิ่งพอมองมันตีขึ้นทางเทิงเนาะตีขึ้นทางหัวน้ำโอ้มองติดติดใหม่นี่แล้วเนาะติดอันงาใหม่ใหญ่เนาะมันตีขึ้นมานี่บ่มีป่าแล้วเนาะถ้าแรกมีป่าเนาะติดขึ้น ปิดไม้ดีเนาะเพราะว่าไม้มันฟูเราไปเห็นมันจมเนาะมันจุ่มจุ่มจุ่มจมนี่เนาะเอาเอาลงจากหน้าน้ำลงประมาณห้าสิบเซนหรือว่าเกือบเมตรส่วนที่มันกว้างลงมันคือนิ้วเนาะมีปลาให้เราลุ้นบ่เนาะแต่ละเทื่อมันจะถึกอยู่จุดนั้นเนาะแต่ว่าจุดนี้จุดนั้นบ่เห็นถึกละเอามาลุ้นลงทางหลังนี่ทางแคมฝั่งแคมบกนี่เนาะมันเหนียวมองนี่สูงอยู่ประมาณเกือบสามเมตรเนาะสูงแถวนี้เนาะมีลูกครับแต่บนบนเจ้าเลย แต่ว่ามีคุณติดหลีเนาะ.